วันนี้เราก็มาไร่ องุ่นคุณบีอีกครั้งหนึ่งครับ มา เริ่มประเดิม เปิดสวน ซึ่งจะเปิดในวันพรุ่งนี้วันที่แปดเมษายนก็ได้เลิก ได้ เวลา ที่ที่พร้อมแล้วที่จะตัดแล้วก็เชิญชวนให้ ผู้ที่ ชอบถ่ายรูปนะแล้วก็ผู้ที่ชอบองุ่น ชอบความสวยงามขององุ่นชอบความสวยงามของไร่องุ่น ก็มาเยี่ยมมาชมแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอิน ชิมช็อปกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนนี้เป็นต้นไป ครับองุ่นสวยๆครับ